ทีนี้เรามาดูในส่วนของนะฮะเรื่องของการจะเปิดประเทศนะพี่บอลเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิด
ครับ
กลุ่มเขาเรียกว่า สำหรับที่จะเป็นการเดินทางแบบ Test and Go นะครับเริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ นั่นก็คือบางกอกแอร์เวย์นี่แหละครับที่จะมีการเปิดเที่ยวบินพิเศษสำหรับผู้โดยสาร
ครับ
ซีลรูทนะครับสำหรับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็จะเริ่มอย่างที่น้องแจ็คบอกนะครับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ครับบมจ.การบินกรุงเทพหรือว่า BA หรือสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับจะมีการแจ้งเปิดให้บริการเที่ยวบินพิเศษในเส้นทางกรุงเทพภูเก็ตเพื่อสนับสนุนโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับวันละสองเที่ยวบินเฉพาะผู้โดยสารซีลรูทนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไปครับเที่ยวบินพิเศษเส้นทางกรุงเทพภูเก็ตนะครับ พี จี ห้าสองเจ็ดห้า จะออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาแล้วก็เดินทางถึงสนามบินภูเก็ตในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีและเที่ยวบิน พี จี ห้าสองเจ็ดเก้า ก็จะออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีแล้วก็เดินทางไปถึงสนามบินภูเก็ตในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีผู้โดยสารที่เดินทางครับโดยเที่ยวบินพิเศษจะต้องเป็นผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างประเทศและต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งกำหนดมาตรการป้องกันโรคนะครับสำหรับผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรอย่างเช่นมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนครบตามข้อกำหนดนะครับแล้วก็มีหลักฐานการสำรองห้องพักที่ได้มาตรฐานชาเอ็กซ์ตร้าพลัสนะครับแล้วก็มีใบรับรองแพทย์ที่ต้องยืนยันว่าผู้เดินทางเนี่ยไม่มีเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โดยผ่านวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ในระยะเวลาที่ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทางแล้วก็จะต้องมีเอกสารประกันที่มีวงเงินคุ้มครองขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับแล้วก็ต้องผ่านการคัดกรองมีการตรวจวัดอุณหภูมิตั้งแต่เดินทางเข้าประเทศรวมทั้งระหว่างการพำนักอยู่ในประเทศไทยตามระยะเวลาของกระทรวงสาธารณสุขที่มีการกำหนดเอาไว้ด้วยครับ